สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องมีบุญลูกแม่วา คลิปนี้นะคะ แม่วาก็จะมาให้รับชมนะคะ แก๊งมิ้วน้อยที่บ้านแม่วานะคะ ตอนนี้ก็มีหลายชีวิตมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็รวมๆแล้วก็ตั้งทีมฟุตบอลได้แล้วนะคะ มาดูพวกเด็กๆนะคะ เขาเล่น ลูกบอลนะคะ ลูกบอลที่ คุณยายหมอนะคะ ท่านซื้อแล้วก็ส่งมาให้กับ มิ้วน้อยนะคะ เล่นกันแบบสนุกมากๆเลยนะคะ โห ตั้งแต่เช้ามาแม่วาก็ว่าเสียงอะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ แม่วาก็มีเรื่องนะคะ จะมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ ก็มี บางท่านนะคะ เข้ามาคอมเมนต์แม่วาว่า เอ่อ ทำไมมีแมวเด็กเยอะจัง ไม่ได้ทำหมันให้กับแมวในบ้านหรอ อะไรอย่างนี้นะคะ แม่วาก็ เอ่อ อยากจะแจ้งให้ทราบนะคะ บางท่านเพิ่งจะเข้ามาติดตามช่องมีบุญลูกแม่วาก็ยังไม่ทราบนะคะ ว่าความเป็นมาของเด็กๆนะคะ เป็นมาอย่างไร แม่วาก็จะแจ้งให้ทราบนะคะ เด็กๆ เอ่อ รุ่นเล็กๆนี่นะคะ แม่วาไม่ได้ไปขวนขวายไปหามาจากที่ไหนนะคะ ก็มีแต่คนเขาเอามาฝากนะคะ อ่า อย่างกับพวกรุ่นเด็กดำนี้ คนในหมู่บ้านแม่วานะคะ เขาไป ธุระนะคะ ไปตรง ทางแถว บ้านนอก บ้านนอกนะคะ มันก็จะมีดงอ้อย แถวบ้านแม่วาก็จะมีดงอ้อยเยอะนะคะ เพราะว่าเมืองกาญก็คนส่วนมากก็จะปลูกอ้อยกัน คนก็ใจดำนะคะ เอา เอ่อ ชุดแมวเด็กดำนะไปปล่อย ที่ดงอ้อยไม่มีบ้านคนด้วยนะคะ แล้วคนในหมู่บ้านแม่วาเขาขับรถผ่านเส้นทางนั้น เพื่อเขาจะไปบ้านเขา แล้วก็ชุดเด็กดำนี่วิ่งออกมานะคะ เหมือนสัญชาตญาณจะขอความช่วยเหลือนะคะ เขาก็จอดรถนะคะ สองคนกับแฟนเขาก็เอา หาอะไรนะคะ ใส่เด็กๆมานะคะ ทั้งหมดเลยสี่ชีวิต เล็กๆเลยนะคะ เล็กๆมากๆเลย เขาก็มา ขอความช่วยเหลือนะคะ ให้แม่วาช่วยหาบ้านให้กับเด็กๆ แม่วาก็เอ่อหาบ้านนะคะ เขาเองเขาก็พยายามลงตาม เฟซบุ๊ก นะคะ แล้วก็บอกกล่าวคนรู้จักนะคะ ใครผ่านไปผ่านมา ก็ไม่สามารถที่จะหาบ้านให้กับเด็กๆได้นะคะ สุดท้ายมันก็ต้องมาอยู่ที่ แม่วานะคะ แล้วก็มีนะคะบางชีวิตก็คนในหมู่บ้านอีกเช่นกันนะคะ เขาไปเจอนะคะ ลูกแมวไปวิ่งหนีหมานะคะ แล้วก็เข้าไปในบ้านเขา ซึ่งเขาก็ไม่สามารถนะคะที่จะ เลี้ยงได้ เพราะว่าบ้านเขาก็เลี้ยงหมาเช่นกันนะคะ ก็ เช้ามาก็หอบใส่ตะกร้านะคะ เอามาฝากให้แม่วาช่วยเลี้ยงด้วย เพราะว่าคนนะคะ คนในหมู่บ้านส่วนใหญ่นะคะ เขาก็ เขามองนะคะ ผ่านไปผ่านมาเขาก็มองที่บ้านแม่วา ส่วนมากนะคะ เขาก็คิดว่าบ้านแม่วานะคะ เป็นเหมือนมูลนิธินะคะ ไม่ว่าจะเจอแมวเจ็บแมวป่วย หรือว่าใครเอาแมวมาทิ้งก็จะมาตามนะคะ ไม่งั้นก็จะเอาแมวมา ให้แม่วานะคะ ช่วยดูนะคะ แม่วาบางครั้งก็ปฏิเสธไปเยอะนะคะ เยอะมากๆเลย ส่วนมากนี่แม่วาจะรับนะคะ ก็คือเป็นเคสที่ หนึ่ง คือเขาเจ็บเขาป่วยนะคะ แล้ว เอ่อ คนที่พามาเขาไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะพาน้องรักษานะคะ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นแมวเด็กนะคะ ที่ว่าเขาไม่สามารถที่จะ เอ่อ ดำเนินชีวิตได้นะคะ ถ้าคนที่เขาเอามาแล้วเขาไม่สามารถเลี้ยงดูได้ เขาก็คงจะต้องเอาไปปล่อยต่ออีก แม่วาก็เหมือนแบบโดนมัดมือชกนะคะ ยังไงก็เลยต้องช่วยเหลือนะคะ พวกแมวเด็กเขาไม่สามารถไปใช้ชีวิตเป็นแมวจรได้นะคะ นี่นะคะมันก็คือเหตุผล เอ่อ ทำไมบ้านแม่วาตอนนี้ทำไมมีแมวเด็กเยอะจังนะคะ ไม่ได้เป็นผลผลิต เอ่อ ที่เกิดขึ้นภายในเด็กๆในบ้านนะคะ เพราะว่าเด็กๆในบ้านของแม่วาพอถึงกำหนดมาก็จะทำหมันนะคะ ทำหมันป้องกัน เอ่อ จะป้องกันนะคะ ไม่ให้เกิดทรัพยากรแมวเกิดขึ้น อีกนะคะ แม่วาก็ถึงเวลาก็จับทำหมันหมดเลยนะคะ ทั้งตัวผู้ตัวเมีย ก็มาบอกกล่าวนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องมีบุญลูกแม่วาใหม่ๆ บางท่านอาจจะไม่รู้จากที่มาที่ไปของเด็กๆนะคะ เอ่อ แม่วาก็ขอแจกแจงสักนิดหนึ่งนะคะ อ่า ก็มาดูความน่ารักของเด็กๆต่อนะคะ ก็คือตอนดูนะคะ อ่า เด็กๆตื่นเต้นกันนะคะ ก็คืออุโมงค์โดนัท ได้รับความเมตตานะคะ จากคุณยายหมอเช่นเดิม คุณยายหมอท่าน เอ่อ เมตตาเด็กๆที่บ้านแม่วามากๆเลยนะคะ ท่าน ส่งของตะมุตะมินะคะ มาให้กับมิ้วน้อย เพราะว่าท่านเห็น เอ่อ บ้านแม่วานะคะ มี แมวเล็กนะคะ ช่วงนี้แมวเล็กเยอะมากๆเลย ท่านก็ส่งของนะคะ กระจุกกระจิกนะคะ ส่วนมากจะเป็นของเล่นให้กับ แมวเด็กนะคะ เขาได้มีของเล่นแปลกๆใหม่ๆนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณยายหมอมากๆนะคะ ที่ เอ่อ เมตตานะคะ เด็กๆมิ้วน้อยที่บ้านแม่วาเสมอมานะคะ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ท่านเดินทางไปไหนก็ขอให้ท่านปลอดภัยนะคะ มาดูน้องตุลานะคะ ตอนนี้ก็พยายามนะคะ พยายามอยากจะลุกขึ้นเดิน หลังจากที่เอ่อเล่นกันนะคะ เหนื่อยกันพอสมควรแล้วก็ออกไปนอนเล่น ที่ ห้องชมวิวนี่นะคะ นอนเรียงรายกัน และนี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ให้คนผ่านไปผ่านมานะคะ เขาเห็นแมวที่บ้านแม่วาเยอะ ก็นึกว่าเป็นสถานสงเคราะห์ นึกว่าเป็นมูลนิธิแมวนะคะ ไม่ว่าจะไปเจอเจอแมวที่ไหนก็คะ ก็ปั่นจักรยานมาบ้างมา เดินมาบ้างนะคะ บางท่านก็มาดูนะความน่ารักของแมว บางท่านก็มาขอความช่วยเหลือ บางท่านก็มาขออาหารก็มีนะคะ เพราะว่าบางท่านเขา ก็ช่วยแมวจรนะคะ แต่ว่าเขาไม่พอเอ่อไม่มีกำลังทรัพย์นะคะ เขาบางครั้งก็มาขออาหารไปให้แมวเขาบ้าง แม่วาก็เอ่อแบ่งปันไปนะคะ แบ่งปันกันไปช่วยๆกันไปนะคะ อ่าอากาศดีนะคะ อากาศค่อนข้างดี เด็กๆก็เลยออกมานอนนะคะ เล่น อยู่ที่ห้องชมวิวนะคะ หลายๆท่านผ่านไปผ่านมา พอเห็นแมวเยอะๆแบบนี้ก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ บางท่านก็ชอบผ่านไปผ่านมาก็ขี่รถแวะมาดูความน่ารักของเด็กๆนะคะ สุดท้ายคลิปนี้นะคะ แม่วาก็ ขอฝากทุกๆท่านนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆ แล้วก็แม่วาด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตา แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่ทุกๆท่านมีให้เสมอมานะคะ ที่บ้านมีบุญลูกแม่วา กราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ